สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่ายและทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูป้าอิ๋วค่ะ วันนี้ป้าอิ๋วจะชวนเรามาทำอาหารสไตล์จีนค่ะ เรียกกันว่าไก่ซอสส้มนะคะ อาหารจานนี้อาจจะไม่ค่อยดังในประเทศไทยนะคะ แต่ว่าที่ต่างประเทศเนี่ยดังมากค่ะ เป็นเนื้ออกไก่นะคะที่เอามาชุบแป้งทอด แล้วก็เอามาคลุกกับซอสส้มอีกครั้งหนึ่งค่ะ รสชาติก็จะคล้ายกับผัดเปรี้ยวหวานบ้านเรานะคะ แต่ว่าไม่มีผักค่ะ เครื่องปรุงแน่นอนนะคะว่ามีอกไก่ค่ะ แล้วก็มีกระเทียม มีขิงสดค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปบดนะคะ มีซอสปรุงรสหรือว่าซีอิ๊วค่ะ ไม่ใช่ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็มีพริกไทยดำค่ะ ป้าอิ๋วใส่พริกป่นนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้รสชาติเขาเข้มขึ้น ใครไม่ชอบก็อาจจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ มีน้ำตาลทรายแดงค่ะ มีเกลือค่ะ หลังจากนี้ก็จะเป็นส่วนของแป้งที่สำหรับชุบไก่นะคะ ก็มีแป้งสาลีค่ะ แล้วก็มีไข่หนึ่งฟองค่ะ แล้วก็มีผงปรุงรสไก่ค่ะ ใครถนัดจะใช้ผงชูรสก็ตามสะดวกนะคะ ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือมีส้มค่ะ เป็นส้มขนาดใหญ่นะคะ หนึ่งผลค่ะ แล้วก็มีต้นหอมส่วนที่เป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ซอยแล้วก็โรยหน้าค่ะ แล้วก็มีแป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งมันค่ะ เพื่อที่จะทำให้ซอสข้นเหนียวค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ส่วนต้นหอมส่วนที่เป็นสีเขียวนะคะ ซอยเล็กๆค่ะ ซอยไว้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ เรามาจัดการกับส้มของเราค่ะ ส้มขอให้เลือกเป็นชนิดที่เป็นออร์แกนิกนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ผิวของเขาด้วยค่ะ เราจะขูดผิวของเขาประมาณครึ่งผลนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งของส้มค่ะ เราหั่นส้มออกเป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงนะคะ เอาไว้โรยตอนเสิร์ฟค่ะ หรือใครจะไม่ทำก็ได้ค่ะ ส่วนของส้มที่เหลือทั้งสองซีกนะคะ เราจะคั้นเอาน้ำค่ะ คั้นให้ได้น้ำประมาณ สี่ถึงห้า โต๊ะนะคะ ส่วนกระเทียมและก็ขิงนะคะ เราเอามาสับละเอียดค่ะ แล้วก็สับเข้าด้วยกันค่ะ ส่วนอกไก่นะคะ หลังจากล้างสะอาดซับให้แห้งแล้ว เราเอามาหั่นเป็นชิ้นเต๋าค่ะ หั่นเป็นชิ้นขนาดพอคำนะคะ แล้วก็เราจะปรุงรสก่อนเล็กน้อยนะคะ ด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยค่ะ ประเดี๋ยวไก่อันนี้เราจะเอาไปชุบแป้งทอดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ปรุงก่อนก็คือเราจะได้ชิ้นไก่ที่จืดๆนะคะ โรยเกลือพริกไทยแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ใครจะถนัดคลุกในกระมังหรือในภาชนะอื่นก็ตามสะดวกนะคะ ของป้าอิ๋วพอดี หั่นแล้วก็คลุกในเขียงเลยค่ะ แล้วก็เก็บใส่จานไว้ค่ะ ตอนนี้เรามาเตรียมซอสก่อนค่ะ ซอสมีไม่เยอะเลยนะคะ มีซอสปรุงรสค่ะ แล้วตามด้วยน้ำตาลทรายแดง คนเร็วๆ พยายามให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ พริกป่นเล็กน้อยค่ะ ถ้าใส่เยอะขึ้นก็จะมีรสจัดขึ้นนิดหน่อย แต่ก็ไม่มากค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำส้มสายชูเนี่ยใครอาจจะเพิ่มอีกทีหลังก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าส้มเราไม่ไม่เปรี้ยว แล้วก็ผงซุปไก่ค่ะ ใส่แล้วก็คนๆให้เข้ากันกับซอสค่ะ ผิวส้มค่ะ ใส่คนไปในซอสเลย หรือใครจะใส่หลังสุดตอนที่ปรุงเสร็จก็ได้ค่ะ แต่ว่าป้าอิ๋วกลัวลืมค่ะ ก็เลยใส่ไปตอนนี้เลย ตอนนี้เรามาเตรียมแป้งชุบทอดนะคะ มีแป้งสาลีค่ะ แล้วก็ไข่หนึ่งฟอง การใส่ไข่ในแป้งชุบทอดเนี่ยจะทำให้แป้งของเราเนี่ยมีความนุ่มนะคะ หลังจากที่ทอดเสร็จแล้ว เพิ่มน้ำนะคะ เพื่อให้แป้งของเราข้น ข้นขนาดที่ว่าใส่ชิ้นไก่ลงไปชุบแล้วก็ชุบได้หนาทอดได้เลยค่ะ เราอาจจะปรุงรสของแป้งที่ชุบทอดเล็กน้อยนะคะ ด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยค่ะ ใครต้องการแป้งชุบไก่ทอดแล้วชิ้นบางๆก็เพิ่มน้ำมากกว่านี้นะคะ แต่วันนี้ป้าอิ๋วอยากจะทานแบบแป้งหนาๆค่ะ ก็เลยใส่น้ำน้อยแล้วก็ใส่ไก่ลงไปคลุกเลยค่ะ คลุกให้ชิ้นไก่เข้ากันกับแป้งนะคะ ให้เคลือบรอบๆชิ้นไก่ค่ะ เมื่อคลุกได้ที่แล้วนะคะ ก็พร้อมที่จะทอดแล้วค่ะ วันนี้เราต้องทอดน้ำมันท่วมนะคะ เพราะฉะนั้นป้าอิ๋วขอใช้หม้อค่ะ ใช้หม้อเล็กๆ แล้วก็ทอดสัก สองสาม ครั้งค่ะ ใส่น้ำมันในหม้อรอให้ร้อนกลางๆนะคะ แล้วใส่ชิ้นไก่ลงไปทอดค่ะ ไก่ที่ชุบแป้งทอดแบบนี้นะคะ เราทำได้แค่หยิบหยอดทีละชิ้นค่ะ หยอดจนเต็มหม้อนะคะ เมื่อเหลืองได้ที่แล้วก็กลับด้านค่ะ บอกไม่ได้นะคะว่าทอดนานแค่ไหน แต่ให้สังเกตว่าเขาจะสุกเป็นสีเหลืองทองค่ะ แล้วก็ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ สำหรับแป้งทอดที่ใส่ไข่อย่างที่บอกไว้ก่อนแล้วนะคะว่าแป้งที่ชุบไก่ได้เนี่ยจะมีลักษณะนุ่มค่ะไม่ได้กรอบนะคะ เมื่อทอดไก่หมดแล้วเรามาทำซอสค่ะ ใช้กระทะอีกใบหนึ่งนะคะ ตั้งไฟให้ร้อนและใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ แล้วใส่ขิงกับกระเทียมลงไปผัดให้หอมค่ะ ตามสไตล์อาหารจีนนะคะ จะต้องมีขิงค่ะ ผัดจนกระทั่งขิงกับกระเทียมเนี่ยหอมแล้วก็ดูกรอบๆนะคะ ใครชอบไก่แบบมันๆก็อาจจะใส่น้ำมันสัก สามสี่ ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ เมื่อดูว่ากระเทียมเหลืองดูกรอบแล้วนะคะ ก็ใส่ซอสที่เราผสมไว้ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำส้มที่เราคั้นไว้นะคะ น้ำส้มกรองนิดนึงก็ดีค่ะ ซอสของเราจะได้เรียบรื่นสวย เคี่ยวให้เขาเดือดเล็กน้อยนะคะ แล้วเราจะทำให้ซอสของเราข้นหนืดด้วยการใส่แป้งมันละลายน้ำนิดนึงค่ะ แล้วค่อยๆหยอดค่อยๆคนนะคะ ค่อยๆคนจนซอสของเรารู้สึกว่าข้นหนืดนะคะ ตอนนี้เราอาจจะชิมแล้วก็ปรุงเพิ่มด้วยเกลือค่ะ หรือถ้าใครชอบหวานมากกว่านี้ก็เติมน้ำตาล ซึ่งถ้าใครที่ใช้ส้มแบบที่เมืองไทยนะคะ อาจจะมีรสเปรี้ยวนิดนึงก็อาจจะต้องเพิ่มน้ำตาลนิดนึงค่ะ เมื่อซอสข้นได้ที่อย่างที่เห็นนะคะ ก็ใส่ชิ้นไก่ที่เราทอดลงไปคลุกเลยค่ะ ความข้นของซอสเนี่ยสำคัญมากนะคะ ถ้าซอสของเราข้นไม่มากพอนะคะ ถ้ามันเป็นน้ำแฉะๆเนี่ย พอเราใส่ไก่ลงไปคลุกเนี่ยมันก็จะแฉะ แล้วก็ตัวซอสจะไม่เคลือบติดกับชิ้นไก่ค่ะ เมื่อคนจนซอสเคลือบไก่ได้ที่แล้วนะคะ ก็โรยต้นหอมที่เป็นสีเขียวนะคะ ผัดให้เข้ากันแล้วก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะ อาหารจีนแบบนี้ส่วนมากจานเขาจะไม่ค่อยประดับอะไรนะคะ ก็คือเสิร์ฟในจานลงไปตรงๆเลยค่ะ ถ้าปริมาณของไก่มากเกินและซอสน้อยก็จะดูไม่น่ากินนะคะ ซอสวันนี้พอดีกับชิ้นไก่เลยค่ะ เสร็จแล้วเราโรยต้นหอมซอยค่ะ จริงๆแค่นี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว แต่ป้าอิ๋วขอประดับด้วยชิ้นส้มอีกนิดหน่อยค่ะ ซึ่งชิ้นส้มอันนี้ก็ทานได้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราไปเสิร์ฟจริงๆกันเลยค่ะ เนื้อไก่นุ่มมากนะคะ เปรี้ยวหวานอร่อยด้วยซอสส้มที่เคลือบค่ะ ถ้ามีโอกาสอยากให้ลองทำทานกันจริงๆค่ะ แล้วจะติดใจค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ